บางคนพยายามลดน้ำหนักแล้ว แต่ทำไมท้องยังป่องท้องอืดท้องเฟ้ออยู่ ให้เราหันกลับไปดูว่าลำไส้ของเรานี่แหละคือตัวการที่หลายคนอาจมองข้าม และลำไส้ของเรามีหน้าที่อะไรลำไส้ของเราเนี่ยมีหน้าที่ดูดซึมสารอาหาร เพื่อจะไปหล่อเลี้ยงซ่อมแซมในเซลล์ร่างกายของเรา แต่ถ้าระบบย่อยของเราเนี่ยล้าแล้วยังมีของเสียที่สะสมมากเกินไป สิ่งที่ตามมาเลยคือมันจะทำให้ลำไส้ของเราไม่สมดุล และเท่านั้นยังไม่พอมันยังทำให้ระบบเผาผลาญของเราอะลดและก็แย่ลงด้วย
ดังนั้นการดื่มน้ำอุ่นและน้ำมะนาวมันจะไปช่วยทำให้ปลุกระบบลำไส้ให้ตื่นตัว และมันจะไปช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ ล้างของเสียออกเบาๆและทำให้ร่างกายเบาสบาย เรามาดูกันว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นยังไงลำไส้ของเราเนี่ยคืออันสีแดงนี่ก็คือลำไส้เล็กซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวดูดซึมสารอาหารที่เราทานเข้าไป ส่วนอันสีเขียวก็คือลำไส้ใหญ่ตัวนี้จะเป็น ลำไส้ใหญ่ที่มีกากใยแล้วมันจะส่งไปที่ทวารหนัก นี่ก็คือสารอาหารที่แอมม่าแนะนำผักพืชผลไม้ยิ่งทานปลาได้ยิ่งดี ส่วนใครที่มีอายุมาก ควรหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์เนื้อแดงนะคะ ให้ทานเป็นพวกปลาพวกไก่จะดีกว่า และถ้าใครอยากได้สาระดีๆ แบบดูแลร่างกายแบบธรรมชาติติดตามช่องแอมม่าไว้นะแล้วเดี๋ยวแอมม่าจะมาส่งต่อแชร์ประสบการณ์ดีๆให้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ